ชายวัย ยี่สิบหก ปีก่อเหตุกับชายวัย สี่สิบแปด ปีนะคะจนกระทั่งทำให้เขาสูญเสียชีวิตไปนะคะแล้วก็นำรถยนต์ไปชิงทองนะคะก็อ้างว่าเขาได้นำเงินตรงนี้ไปช่วยเหลือครอบครัวเนื่องจากว่าครอบครัวเนี่ยถูกโกงไปหลายล้านบาทพ่อแม่เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าพฤติกรรมของลูกตอนสมัยที่ยังเด็กๆเนี่ยลูกเนี่ยมักจะมีการติดเกมนะคะตั้งแต่อายุ หกถึงเจ็ด ปีนะคะแล้วก็จะชอบเล่นลักษณะเกมแบบว่าชอบแบบสืบสวนแนวแบบแรงๆนะคะแล้วก็ ครอบครัวก็ไม่เคยให้ลูกเดือดร้อนหมายความว่าครอบครัวไม่เคยให้ลูกทำงานเลยนะคะแล้วก็จ้างลูกนะคะทั้งที่อายุ ยี่สิบหก ปีในครอบครัวก็จ้างลูกนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาทเพื่อจะช่วยดูแลพ่อแม่นะคะโดยที่ไม่ให้ออกไปทำงานข้างนอกนะคะพ่อแม่รักลูกใช่ไหมคะหวังดีกับลูกแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราไม่ได้ฝึกให้เด็กในการช่วยเหลือตัวเองนะคะหรือว่าในการที่เขาได้ไปทำงานอื่นๆหรือไปทำงานหรือทำมาหากินให้กับตัวเองเนี่ยมันก็จะทำให้เด็กขาดความภาคภูมิใจนะคะรู้สึกเครียดนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคนคนนี้เนี่ยเขาก็จะติดเกมค่อนข้างเยอะทีเดียวแล้วติดเกมมาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะวันทั้งวันเนี่ยเขาก็จะเล่นแต่เกมแล้วก็ที่เขาที่แม่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ ชอบปลีกตัวนะคะไม่สุงสิงกับใครนะคะก็คือไปโรงเรียนก็ไม่ไม่สุงสิงกับใครไม่พูดกับใครไม่คุยกับใครเป็นเด็กที่ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าแล้วก็เป็นเด็กที่เรียบร้อยในสายตาของคนอื่นนะคะแล้วก็เขาก็มักจะอยู่คนเดียวแล้วก็จะเล่นเกมอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่ค่อยไปไหนก็อยู่ที่บ้านแล้วก็เก็บตัวอยู่ในห้องนะคะซึ่งภาวะเหล่านี้เนี่ยที่เราคิดว่าเขาเป็นเด็กดีเป็นภาวะปกติจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นภาวะที่ผิดปกตินะคะซึ่งเป็นภาวะที่เขาเรียกว่าเป็นภาวะที่เขาแยกตัวตัวเองมากเกินไปบางทีเขาคิดอะไรบางทีเราคิดไม่ออกว่าเขาทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้นรู้สึกอย่างนั้นนะคะพ่อแม่บางคนก็ยังไม่สามารถที่เข้าใจเหมือนคนคนนี้เหมือนกันก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ทั้งๆที่พ่อแม่เขา support เขาโดยการให้เงินเดือนเขาในทุกๆเดือนได้เป็นอย่างดีนะคะประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทโดยที่เขาไม่ต้องทำงานนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถกำจัดความรู้สึกที่เกิดความภาคภูมิใจในตัวเองได้นะคะเขาก็เลยใช้วิธีการวางแผนนะคะวางวางแผนจากการที่แบบว่าเขาไปเล่นเกมมาเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าในชีวิตประจำวันเหมือนการวางแผนนะคะมีมีการวางแผนเป็นเป็นอย่างดีก็คือว่าเขาไปสังเกตไปดูลาดเลาไปดูอะไรมาอย่างดีนะคะแล้วก็มีการวางแผนเกิดขึ้นว่าเขาจะต้องทำ step ยังไงยังไงยังไงจะทำให้เขารอดได้มากที่สุดทำให้เกิดความเสียใจกับพ่อแม่เป็นอย่างมากนะคะซึ่งเขาไม่เคยคาดคิดนะคะว่าลูกของเขาจะทำตัวแบบนี้นะคะแล้วอย่างหนึ่งมันก็เกิดการสูญเสียสำหรับอีกครอบครัวหนึ่งนะคะที่ทำให้ครอบครัวหนึ่งซึ่งเป็นคนดีนะคะแล้วก็ดูแลแม่ที่กำลังป่วยนะคะแล้วก็ดูแลคนที่ติดเตียงนะคะมันก็เลยทำให้คนเหล่านี้เนี่ยต้องสูญเสียโดยที่ไม่สมควรนะคะมันก็เป็นเหตุจากการที่เราเลี้ยงดูลูกเรามานะคะ เพราะแม่เขาก็เลยยอมรับว่าการที่เขาเลี้ยงลูกมาเนี่ยเขาให้เด็กเล่นเกมมาตั้งแต่เด็กๆซึ่งมันเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะก็เลยอยากจะฝากเพื่อนๆว่าการเล่นเกมของเด็กๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เด็กมีการพัฒนาสมองได้ก็จริงนะคะแต่พอเวลาเราให้เล่นเนี่ยเราจะต้องมีการจำกัดเวลาอย่างที่คุณหมอบอกนะคะว่าเราจะต้องจำกัดเวลาว่าให้เล่นแค่แค่ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ให้พักนะคะชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ให้พักซึ่งไม่ควรเกินสามชั่วโมงต่อวันนะคะ นะมันก็จะทำให้เด็กเนี่ยมีความเครียดกับการการเล่นเกมมากเกินไปแล้วเขาก็ไม่สามารถที่พัฒนาสมองในการที่จะไปอยู่กับคนอื่นในการเข้าสังคมได้เลยการเล่นเกมเนี่ยมันทำให้เกิดเหตุไม่น่าที่จะเกิดขึ้นนะคะที่เราคาดไม่ถึงพ่อแม่ก็คาดไม่ถึงว่าจะเกิดสาเหตุแบบนี้นะคะก็ดูแลลูกให้ดีๆนะคะแล้วก็ดูว่าพอเวลาเขาเล่นเกมเขาเล่นเกมแบบไหนนะคะถ้าสามารถแนะนำเขาได้ก็แนะนำเขานะคะแล้วก็ดูแลเขาเป็นอย่างดีนะคะก็จริงๆเด็กคนนี้เขาจะขาดความภาคภูมิใจในตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะทำงานหาเงินให้กับครอบครัวได้ทั้งๆที่พ่อแม่เขาเดือดร้อนแล้วเขายังต้องขอเงินจากพ่อแม่อันนี้เขาเรียกว่าขาดความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาอยากจะทำในสิ่งที่เขาอยากทำเพราะตัวเขาเองเขาหมกมุ่นหมกมุ่นกับการการเล่นเกมแล้วหมกมุ่นกับการที่ไปเล่นเกมเกี่ยวเรื่องการวางแผนอะไรต่างๆเขาก็เลยเป็นอะไรที่อยากจะลองนะคะแล้วเขาก็ไม่มีที่ปรึกษาเพราะเนื่องจากว่าเขาอยู่คนเดียวมาตลอดแล้วพ่อแม่ก็ไม่ค่อยได้คุยกับเขานะคะอันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะฝากผู้ปกครองด้วยนะคะว่าอย่าลืมดูแลนะคะไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่นะคะอย่างคนนี้เนี่ยอายุยี่สิบหกปีแล้วนะคะแต่เขาก็ยังมีความรู้สึกคล้ายๆกับมีความรู้สึกเหมือนเด็กอยู่นะคะก็ยังไม่ได้โตมากเท่าไหร่เขาก็เลยคิดแผนการอะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเกิดขึ้นมานะคะก็ฝากผู้ปกครองด้วยนะคะ